อาจารย์ไม่ได้คิดเอง
จะบอกให้
จะบอกว่า
นิสัยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยสุด
เหรอ
นี่
ฤทธิ์เหรอเออ
นี่เขาก็เป็น นักข้อมูลเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะอ้างอิงข้อมูล
ข้อมูลข้อมูลใช่ใช่
ข้อมูลไม่แต่ว่ามัน
ใช่
ใช่
เหมือนว่าอาจารย์สอน เอ บี ซี อาจารย์ไม่ได้คิดเอ
ค่ะ
บี ซีเอง
ถูกต้อง
อาจารย์รู้ว่า เอ บี ซี เขาบัญญัติมาอย่างนี้อย่างคุณนกบอกว่ารากศัพท์ของ
อืม ของผู้หญิงข้ามเพศอ่า
transform
อืม มาจาก
transgender อ่า
transgender
นี่อืม
ใช่มันมาจากอัน
อืม
อืม
นี้เท่านั้นเองค่ะ
เออ
ฮะ
เพราะอืมก็เป็นทางผ่านของข้อมูลเท่านั้นเอง
ครับ ทีนี้จากวันนั้นมาถึงวันนี้
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วผลตอบรับมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้มันไม่ใช่สมัยที่น้องนกลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่เนี่ย พูดง่ายกระแสอินเทอร์เน็ตหรือโลกไซเบอร์มันยังไม่รุนแรงเท่านี้ตอนนี้มันให้ผลดีหรือผลลบกับเรายังไงบ้าง
อืม ใช่ค่ะ นกมองว่ายังไงก็ตามก็เป็นผลดีทั้งนั้นค่ะเรื่อง
อืม
ค่ะ
ใหม่นะคะแน่นอนมันเหมือนสมัยก่อนค่ะย้อนกลับไปที่คนไทยหรือว่าคนทั่วโลกเพิ่งรู้จักเกย์เป็นครั้งแรก
ฮะ
ก็ตกอกตกใจกันอะไรคือเกย์
อืม
อะไรคือผู้ชายที่รักผู้ชายเขาก็ตกใจกันแต่ตอนหลังๆมันก็เริ่มเริ่มเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ อ่าฮะ
อืม
ผู้หญิงข้ามเพศก็เหมือนกันค่ะมาแรกๆทุกคนก็ตกใจมันคืออะไรทำไมจะต้องมาอะไรนู่นนี่นั่นโน่นโน่นอะไรมันเยอะ
อืม
อืม
แยะอะไรมากมายแต่
อืม
อืม
วันนี้นกว่าองค์ความรู้ต่างๆนะมันถูก passing ไปสู่ไปสู่สังคมแล้วแล้วก็มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ในทันทีเพราะสังคมมันมีมนุษย์อยู่หลากประเภทหลายคน
อ่าฮะ อ่า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการ
อ่าฮะ
transform อยู่แล้วอ่า
อืมอืม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือสังคมได้ได้ knowledge มากขึ้นว่า
อืม
กลุ่มนี้เป็นอย่างไรแล้วใครเป็นยังไง
อืม อืม
อ่านะคะซึ่งวันนี้นกว่าข้อมูลเท่านั้นค่ะที่จะทำให้ที่จะทำให้คนทั่วๆไปเขาเขาคลายสงสัยและลดอคติลง
อ่า
อืม
ทีนี้ทีนี้จากที่เราเห็นคุณนกเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความประพฤติ วิธีการพูดจา วิธีการนำเสนอตัวเองสู่สังคมก็ดีเนี่ย คุณนกปฏิบัติตัวเป็นผู้หญิง ไม่ได้เป็นกระเทย
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือที่เราต้องพูดแบบนี้คือ <coughs> เพราะว่าคนที่กลุ่มเป็นกระเทยเนี่ย มันก็จะเป็นอีก character หนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
จริงๆ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็น presentation ของคุณจริงๆ แค่นั้น หรือว่าในชีวิตจริงคุณก็เป็นแบบนี้
ในชีวิตจริงค่ะก็เป็นแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็มีบางเรื่องบางราวบางเวลาคือเอาจริงๆถ้าให้นกมองตัวเองนะคะ
คือเขาว่า พูดง่ายๆคือเขาว่าคุณปลอมเออ
เออว่าปลอมอ่ะอย่างนี้คือนกจะบอกว่าณ moment หนึ่งเราจะรู้ว่ากาละและเทศะนั้นเราควรจะ
ค่ะ
action อะไร
สนุกอะไรพูด
อืม
อย่างไรเ
อะไร
อืมอืม
ท่านั้นเองค่ะเมื่อถึง moment หนึ่งที่เราจะต้องวิชาการเราจะต้องทำอะไรที่ที่ในในในกรอบของบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำเราก็ก็ก็อยู่ไปนะคะเหมือนอย่างเวลานกอยู่อาจจะ
ค่ะ
off scene กับครูทันกับครูต้อมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขำๆ
อือฮึ
นกเออก็ขำๆกันอะไรสนุกสนาน
กันเฮฮา
อืมอืมอืมคุณแม่คะอะไรอย่างเงี้ยอืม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 
ไปอ่าก็เท่านั้นเองคุณแม่คะก็มันก็มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า
เอ่อกรีด
อืม
เราเราเราโตมาจากบริบทและรากฐานเดียวกันกับคนที่ที่เรารู้ว่าเรียกกันว่ากระเทย
กราด
อืม
นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่นกแสดงออกไปกับการเป็นผู้หญิงหรืออะไรต่างๆอย่างที่นกบอกแล้วค่ะว่ามันก็คือตัวตนของเราแหละมัน
ค่ะ
อืม
เหมือนผู้หญิงแซ่บๆอ่ะผู้หญิง
อืม
อ่าฮะเออแซ่บ
คันๆอะไรอย่างเงี้ยเออสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้เปรี้ยวๆอะไรประมาณ
เปรี้ยวๆชิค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 
ๆอืม
นั้นใช่แต่เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็แค่เป็นตัวของตัวเองบอกออกไปแบบ
อืมอืม
ค่ะ
นี้ค่ะไม่ได้บอกว่าการเป็นอะไรดีหรือไม่ดีแต่ย้อนกลับไปที่เรื่องของการ
อืม
passing ข้อมูล
ฮะ
นะคะวันนี้สังคมควร จะได้รู้ว่ามนุษย์เราอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่เพศที่หนึ่งผู้ชายเพศที่สองผู้หญิงหรือเพศที่สามที่มันอะไรก็ไม่รู้
เป็นลูกครึ่งอืม
เออเป็นไอ้ลูกครึ่งเนี่ยมันรวมกันอยู่เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนถังขยะที่มันมีอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นก้อนอุนจิที่คอยรับทุกอย่าง
รวมกันอยู่เต็มไปหมดเออเออ เออนึกออกปะแต่ทีเนี้ยคำว่าอีเพศที่สามเนี่ยค่ะอะไรคือเพศที่สามจริงๆแล้วนกว่ามันมันอยู่ในบริบทที่สังคมควรที่จะรู้ว่าในคำว่าเพศที่สามเนี่ยมันมี
อืม
สามจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหก
อื
ถูก
ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะ
ม อืม
คือผู้
สิ่งสิ่ง
คือผู้ชายจริงๆเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีผู้ชายจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกเลยอ่ะ
ถูกต้องไหมเออ ถ้าถ้าเขา
อยู่ไหนบ้างไหนผู้ชายจุดหนึ่งชี้สิ
<laughs> คือ <laughs>
จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหก
สาม โอ้ใช่ไหมคือมันหลากหลายค่ะมันมัน
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเรื่องของความหลากเออมันเลยมีคำคำอีกคำหนึ่งที่ที่เขาใช้กันก็คือ sexual orientation ความหลากหลายในเรื่องเพศ
อืม
อ่
อืม
เออเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปจำกัดค่ะว่ามันจะมีเพศที่หนึ่งเพศที่สองหรือเพศที่สามมันมีเพศอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
า
อืม
เออแต่เพียงแต่ว่าเราก็ให้ให้สังคมได้รู้ถามว่าเขารู้เพื่ออะไรครอบครัวรู้เพื่อคนในครอบครัวค่ะ
อืม
อืม
ตัวเองรู้เพื่อมีความสุขกับตัวเอง
อืม
อืม
บางทีบางคนไม่ได้เป็นแบบนกนะแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสรุปแล้วกูแปลกแยกหรือ
อืม
Discovery
เปล่า
เออจริงๆด้วย
โอ้
ใช่ไหมเอ๊ะสรุปแล้วฉันเป็นอะไรกันแน่
เนี่ย นี่ จริงนี่
เหมือนตอนเหมือนตอนพี่ต้อมออก
เออ
ไม่ไม่ไม่
เป็นผู้ชาย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่จริง
อืม
คือกำลังจะพูดว่าอย่างนี้คือพออย่างพี่ต้อมอะถึงวันเนี้ยบางทีโดนคำถามว่าอ้าวตกลงจะเป็นซันนี่ยูโฟเหรอเราบอกแล้วซันนี่ยูโฟคืออะไรคุณนิยามเขาว่าอะไร
ค่ะ อืม เป็นยังไง เออ
บอกเราก็ไม่รู้แต่หนึ่งเรารู้ว่าเราทำงานศิลปะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกอ้าวแล้วไว้ผมยาวทำไม
อืม
คือเตรียมตัวจะผ่าแล้วบอกไม่ผ่า
ค่ะเออ
ไม่ไปตรงนั้นแน่นอนเพราะเราไม่ได้รู้สึกอยากจะทำคือให้พี่ลุกขึ้นมาเป็นนกอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เอาพี่ไม่เอา
อืม ถูกต้อง ก็ไม่ได้ใช่
อ่าหรือว่าจะให้พี่เป็นแบบคือพี่มีความรู้สึกว่าเราไปกับกาลเวลาเราทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเท่านั้นเองไงเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
เวลาเราโดนคำถามว่านี่เป็นกระเทยใช่ไหมตกลงเป็นกระเทยแล้วใช่ไหมอะไรบอกก็เรียกไปเถอะมันจะเรียกอะไรแล้วกระเทยคืออะไรอ่ะเออ
อืม เออ เออเรียกอะไรก็เรียกไปเออถูกต้องถูกต้องสิ่งสำคัญก็คือเหมือนอย่างที่นกบอกค่ะว่าวันนี้สังคมควรจะรู้มากขึ้นว่า
นี่ไง อืม
คืออะไร
แต่ละคนมันคือมันคือมันก็เป็นความวาไรตี้อ่ะ
อืม
มันก็แค่นี้แหละ
ใช
เอ่ อ
อืมอืม่
ใช
เออแต่เพียงแต่ว่าอีกคำว่าผู้หญิงข้ามเพศที่บอกนกก็แค่บอกว่าคนแบบนกเฉพาะคนแบบนกเนี่ย
ครับ อืม
อือฮึ
มันเรียกว่าแบบนี้
อืม
อืม
แต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าอยากจะให้สังคมได้เห็นว่าวันนี้คำว่าเพศหรือเพศที่สามเนี่ยที่ที่มันไม่ใช่ชายแบบตรงไปตรงมาหรือหญิงแบบ
อื
ยิงตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเนี่ยมันมันมีวาไรตี้เยอะ
ม
ไม่แต่ว่าอันนี้มันก็ชัดนะสมมุติว่าที่ที่น้องบอกว่าเพศที่สามนี่มี
มากเลย อืม
สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม คือคือมันก็ถูกจำแนกออกไปอีกไงก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนถูกป่ะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนเรา
ค่ะ
ก่อนเราจะเบรกนะคะ
อะไรฮะ
อ่าจะเบรกแล้วเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
จะเดินไปจุดไหนคะ
จะเอาผู้ชายสามจุดหนึ่ง
<laughs> จะ
ผู้ชายหนึ่งจุดหนึ่ง
จุด จุดไหนคะ
ผู้ชาย หนึ่งจุดสอง ไปทำอะไรอ่ะ
ทำไมคะกล้องตัดนิดนึงค่ะ
จุด
อ๋อคุณจะไป
เมื่อ
เออ
ยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ทีมงานก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใส่แว่นเอามาก่อนสิ
เมื่อ
เออจุดไหนคะจุดไหน
อันนั้นคือจุดอะไร
เมื่อกี้ไม่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นเขากำลังนั่งฟ
เป็นรายการที่วุ่นวายจริงัๆ
ง
เออ
อืมเขาก็คงแบบเราอยู่จุดหนึ่งจุดสอง
จุดไหนกันแน่เออ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ก่อนจะปิดเบรกอันนี้ คือตอนนี้อีกหนึ่งบทบาทของคุณนกก็คือชีวิตการรับราชการ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
ซึ่งเป็น
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
ครู จะขอสรุปเรื่องของจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่นะ
อ่ะโอเคอ่ะโอเค
อ่าอ่าได้
จะบอกว่าใคร
จับมือครูทันด้วย
ไม่นก
ได้
มันเป็นการสรุปแล้ว
จะบอกว่า ใครจะมองว่าเราเป็นจุดไหนไม่สำคัญ
อืม อืม
ถูกต้องค่ะ
สำคัญอยู่ที่ว่าเราอะได้มองตัวเองและเลือกตัวเองว่าเป็นจุดไหนแล้วหรือยังแค่นั้นแหละ
อ
เอือ
ม
คือฉันจะเป็นอะไรอะเรื่องของฉัน
อ่
ถูก
แล้วเธอก็ต้องยอมรับฉันในจุดที่ฉันเป็น
า อ่า
โอเคและนี่ก็คือ
โอเคป่ะ
ถูก
เออ
คุณค่าของความเป็นคนในแบบฉบับที่คุณเลือกด้วยตัวคุณเอง่
ใช
นะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเราจะปิดเบรกนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยคุณนกยลดาต่อแน่นอนด้วยบทเพลงสวยจาก
ค่ะ
ครูทัน
เออเลิศเลยซูมค่ะซูม
อย่าลืมนะคะ
<laughs>
iTunes Store
สวยเสียทุกส่วนก็สวยไม่สั่งสวยพริ้งเกินกว่าใคร ตัวขาวสวยเซ็กอยากให้เธอลองมาเช็คกับแบบเนี้ยตรงสเปคก็รักรักจะติดใจ